เอาละสวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันหรือเปล่า คงใช่เหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะมาเจอกันอีกแล้วใน KDSNC Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมเดิมครับ คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าเกมอะไร ส่วน วันนี้จะเป็นทีมอะไรให้ทุกคนลองเดาอะ เดา เดาดิ โอ้ ช่างมันเถอะครับ เดาไปเท่านั้นอะยังไงบางคนแม่งก็กอไปเลยว่า เอ้ย ตอนอะไรวะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แม่งก็แค่คืออ่านชื่อคลิปแค่นี้ก็รู้แล้ว จริงป่ะ ปัญญาอ่อนแล้วเนี่ยผมอะ เอาล่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้จะเป็นตอนที่เกี่ยวกับ เอ่อ นักเตะที่ใช้ร่างอวตารประมาณนี้ที่แบบผมชอบที่สุดแล้วกันนะครับ อืม เพราะมีคนคอมเมนต์มาว่าให้ผมจัดทีมนักเตะอวตารครับ ก็เอาอวตารก็ผมคิดว่าเอาตัวไหนก็ได้แล้วกันนะครับ ที่ใช้ร่างอวตาร ผมก็เลยทำคลิปนี้ออกมาเลยนักเตะที่ใช้อวตารทั้งทีมครับ แต่เป็นทีมที่ใช้อวตารที่ผมชอบมากที่สุดเนาะ โอเคนะ ก็เหมือนกันแหละครับ คงไม่แตกต่างกันหรอกเนาะ กับคลิปที่เขาขอมากับคลิปที่ผมทำไม่ต่างกันหรอก มา มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะ คราวนี้เราต้องแข่งกับ inazuma Legend Japan นะครับ เพราะว่าทีมเรามันค่อนข้างที่จะแบบ เออคือแม่งเหมือนแม่งโกงไปเลยครับ เพราะแม่งผมตั้งเอาไว้ว่าต้องเตะลูกท่าต้องใช้ท่าอวตารเท่านั้น อย่างเบต้านะครับ คือนี่คือต้องใช้อวตารครับ ไม่มีการสวมอาวุธทั้งนั้นนะครับ นี่อะดูกองหน้ากันก่อนครับ มีซูรุงิชูสุเกะนะครับ แล้วก็เบต้า แล้วก็ยูกิมุระเฮียวกะ แล้วก็ไทโย อ่า ทุกคนรู้จักดีเนาะ สามตัวนี้เนาะ กองกลางครับ เทนมะกับชินโดครับ ส่วนกองหลังกับแบ็คก็ไม่รู้จะหาตัวอะไรมาครับที่ผมชอบแม่งก็ไม่มีเลยครับที่ใช้ร่างอวตาร ผมก็เลยเอาซานะครับ มาเป็นแบ็ค ซานะก็มีร่างอวตารนะครับ ราชาแล้วก็แตน <laughs> ใช่ผมไม่รู้จำชื่อไม่ได้เว้ย ส่วนนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของโกเอนจิมั้ง อืม ตัวนี้แหละใช้ได้เลย ผมก็ชอบมากเลยมันเตะวายุระเบิดเพลิงอ่ะ เจ๋งครับ ส่วนนี้ก็ทีม Shining ครับ เอามาจากซีโร่ มีอวตารครับ มีตัวอาวุธด้วย แต่เราจะใช้อวตารทั้งนั้นครับ กองหลังก็คิริโนะ อวตารเหมือนกันครับ โอเคนะ เข้าใจเนาะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเป็นใครไม่ได้ครับ นอกจากเอนโดมาโมรุนะครับ ที่ผมชอบก็คือร่างอวตารของมันค่อนข้างจะเฟี้ยวมากนะครับ ในแอนิเมชันนะ ในเกมแม่งทำโคตรทุเรศเลย โอเคนะ ทุเรศมากๆครับ คือเทพปีศาจเกตนะครับ ทุกคนอาจบางคนอาจจะไม่รู้จัก หรืออาจจะคิดว่ามันเป็นหัตถ์มารสยบฟ้าก็ได้ครับ เพราะท่าตอนมันออกมาแม่งเหมือนกับหัตถ์มารสยบฟ้า ไม่มีผิด เนาะ ชื่อก็ไม่เท่ด้วยหัดไอเทพปีศาจเกตหัดเทพปีศาจเกตอย่างเงี้ย แปลกๆเนาะ ช่างมันครับ เราเริ่มกันเลย อ่ะ อืม มาแล้ว เกมแรกใช้ใครยิงดีอะ มีตัวยิงเพียบอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ใครใคร เทนมะเลยว่ะเปิดซิงเทนมะ ไม่เอาไม่เอาเอานี่ดีกว่าลูกศิษย์โกนจิชูยะ ชอบมากเลยตัวเนี้ย จะไม่มีการอัดพลังอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ตอนท่ารับเป็นผู้รักษาประตูต้องต้องอัดพลังนะครับเพื่อความที่จะเท่าเทียมกับบอทบอทแม่งโกงเราครับลูกยิงแม่งแรงอย่างลูกเตะอวตารอย่างเงี้ยเราจะไม่ใช้ power นะจะไม่อัดนะ ไม่เพิ่มพลังบอลนะครับ เหมือนเดิมมา คือจริงๆถ้ายิงธรรมดามันก็กระเด็นแล้วนะ สงสัยผมจะยิงไกลเกิน เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหแม่งอะไรเนี่ย นี่มันโซนสามเหลี่ยม ดันโซเดดโซนครับ ยอดไปเลยอะ เราต้องชาร์จนะไม่งั้นแม่งรับไม่ได้แน่ๆจงออกมาเทพปีศาจเกรด หัดเทพปีศาจเกรดเฮือเรียบร้อยรับไปได้ โอเคโอเคโอเคไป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 บุกบุกบุก นี่เรียกเทพเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยนึกว่าจะโดนในใครวะคาเซมารุ เสียวไส้เลยครับเอ้ยมีมีนี่เรามาใครยาม่ามาจากไหนวะทั้งมันไฮโยครับจงออกมา เทพสุริยาอัมพอลโล ซันชายฟอร์ด เอาไปเลย ฮึ ซันชายฟอร์ดนะเอนโดจะรับได้ป่าวะ วีกระเด็นโอ้โหรับได้ สุดยอด อะไรคุณฟูคิ เดี๋ยวเจอผมไม่หน่อยละฮึบวันเดอร์แทบ อืด ฮึเฮ้อ เสร็จมาแล้วสาวน้อยเบต้าของเรา ตัวนี้นี่มันสุดยอดจริงๆน่ารักด้วยชอบ อืม เรียกว่าตาออกมาจงออกมา เทพีแห่งความว่างเปล่าไอเทน่า คำสั่งชุด เค ศูนย์ สอง โดนไปซัสเซอีดอกนั่นแหละ โอ้โหห้าเทวาวีมาเลย เออไปเข้าไปดิเรียบร้อยเป็นไงครับ เบต้านี่สุดเจ๋งที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วครับ น่ารักด้วย แถมมีสองบุคลิกฟุ้งฟริ้งงุ้งงิ้งด้วยอ่ะชอบอ่ะ จริงอยากมีแฟนแบบเนี้ย โอ้โหแม่งเอ้ย แหมตอนอารมณ์เย็นก็ทำเป็นว่าไงคะเดี๋ยวทำให้นะ พอโหดพอโกรธขึ้นมาแม่งโคตรเจ๋งเลยชอบแบบคนนิสัยอย่างเงี้ย แล้วก็บุกต่อเนื่องเลยครับอย่ามามัวนอกเรื่อง จงออกมาเทพธิดาแห่งน้ำแข็ง อึด ไอโรส ไปเลยเส้นทางแห่งน้ำแข็ง เป็นไงบ้างเอนโดเอนโดเอนโดยังไงก็เข้าอ่ะแน่นอน อะไรอะไรเข้าไปดิลูกนี้โอ้โหเห็นไหม ลูกยิงแบบนี้แม่งรับได้ครับ ลายเรามีตัวยิงเยอะ อืม จากเปล่า พวก ดาบ อวตาร เอาละมาแล้วโจออกมา ร่างอวตารสุรุงิเทพดาบแรมสล็อต เอ้ย แองเจิลโรส เอ้ย รถแองเจิลนั่นแหละเออนั่นคือนางฟ้าหลงทางครับ เข้าไปดิลูกนี้เข้าไปโอ้โหรับได้ อย่าบอกนะว่ามีแต่เบต้านั้นที่ทำประตูให้ได้ ไม่ดีนะมันไม่ดีงามนะอย่างเงี้ย อะไรอย่าเข้ามานะ อุ้ยอ่ะ ไม่เอา ไอ้โห นี่มัน อีกแล้ว อีกแล้วท่าเดิมเลย มาเหอะโซนสามเหลี่ยมมรณะอะไรมาเหอะมึงเข้ามา เตะกลับดิ โอ้โหต่อด้วยอัคคีสลาตันอย่างนี้ลูกมันจะเบาลงใช่ไหมอย่างที่ทุกคนคอมเมนต์มาเราเตะกลับครับ อันนี้ไม่ใช่ร่างอวตารก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับแต่ลูกยิงมันคืออวตารนะที่ผมจะใช้คือร่างยิงอวตารทั้งนั้นนะ โอ้โหเตะกลับไปได้ไงวะ โอ้โหดูมัน ดูมัน อือหือทุบบอลแทบแหลกละเอียดดีนะมันไม่ดูถูกเราใช้หัตถ์เทวะรับเนี่ย ถ้าหัตถ์เทวะชี้ผมหงอยเลยอะ เอาละ มาซึคาเซ เฮ้ยอะไรเนี่ยคาเซมารู้มาได้ไงไม่ได้แล้วตรงนี้ รวมร่างแล้วร่างอวตารรวมร่าง จำชื่อไม่ได้ครับอันนี้ออกมาแค่ตอนเดียวมั้ง ไปเลยลูกยิงแห่งไฟ อิงคูริช็อตอะไรไม่รู้เว้ยโอ้โหย อะไรเนี่ย Deep Jungle โอ้กูหวังว่าให้มันเข้าแบบสวยงามดูมึงมี Deep Jungle โอ้โห God Hand วีกระเด็นไปดิไอ้ ไอ้พลังมันหมดแล้วครับ เป็นโอกาสที่ดีของเรา ฮ่าตัวยิงก็พร้อมรบ ไม่ต้องยิงไกลๆก็ได้ครับรอบนี้ ยิงแม่งจากตรงนี้ยังเข้าเลยจริงๆเอ้ยยิงแม่งตรงนี้เลย จงออกมา เทพสุริยาอาพอลโล ซันชายฟอร์ด อึด ยอย่อ ไอโอ้โหแม่งอย่างกับบิ๊กแบงนี่กระเด็นกระเด็นแน่นอนเอนโดยังไงก็กระเด็นเว้ย ไป แหลกเรียบร้อยประตูที่สองไทโยนำประตูที่สองมาได้ แจ๋วจริงๆเว้ยไทโยหน้าตาก็ดีแถมเก่งนะเนี่ยเด็กอัจฉริยะสิบปีจะมีสักคน ทำเซิร์ฟเวอร์ที่หมาย มา ต่อครับอย่ามัวแต่เมาส์ อย่ามัวแต่โม้ เอาละ อวตารสุดเท่ของเรา อะไรคุณซูนึงเอ้ยโอ้ยฟาวอะไรวะ มึงไม่ต้องมารีบฟาวตอนนี้ก็ได้ปะวะ ทุเรศเลยอะไรเนี่ย มึงเห็นป่ะเมื่อกี้กูกำลังใช้ท่ายิงเลยอยู่ดีมา ทุย เฮ้ยยิงแม่งจากตรงนี้เหรอเว้ย จงออกมา เทพแห่งไฟปะวะไม่รู้เว้ยเอาละ วายุระเบิดเพลิง เฮ้ย แรงกว่าเก่าเยอะอย่างนี้ หัตเทวาวีมันมาได้ไงเนี่ยโอ้โหรับได้แบบชิวๆอีกแล้วเอนโดสุโค่ยสุโค่ย อะไร โคนจิโอ้โห มันก็ใช้ครับ แต่ยิงไกลอย่างนี้ พายุระเบิดเพลิง ของโกนจิ ยังไงเราก็ต้องใช้ร่างอวตารรับครับจงออกมาเทพปีศาจแก๊ส หาเทพปีศาจแก๊ส เฮือเรียบร้อย หน้านี้หน้านี้อะไรอะไรหน้านี้ ถ้าเราจะยิงไกลอย่างนี้ผมขออนุญาตชาร์จแล้วกันนะครับ เพราะว่าการที่จะเลี้ยงบอลไปข้างหน้าอย่างเงี้ยมันมันมันยาก ผมขอชาร์จแล้วกันครับของซานัส มาแล้วราชาตั๊กแตน โอเค <laughs> ถึงชาร์จไปมันก็ยิงไม่เข้าหรอกเนาะ ถ้าเรายิงไกลเกือบครึ่งสนามเงี้ยผมจะขออนุญาตชาร์จแล้วกันนะครับ เพื่อแบบจะได้ลุ้นๆกันหน่อยนะว่าเอนโดมันจะหนึบอะไรขนาดไหน แต่ที่ผมงงก็คือเวลาทำไมกูเล่นทำไมเอนโดมันไม่หนึบแบบนี้บ้าง เอาละอินโดโอ้โหเวลาหมดครับ ดูความทุเรศของเกม อินโดยังไม่ได้ใช้ท่ายิงเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวเออผมยังไม่ให้ดูตัวสำรอง ตัวสำรองก็นี่นะ โอเค โอเคไม่เปลี่ยนตัวครับ แล้วจะเปลี่ยนดี ไม่เอาไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนดีกว่า ชอบเสียเวลาด้วยเดี๋ยวบอทมันหาว่าเราโกงอีกเปลี่ยนตัว มา ให้กัปตันยิงเอ้ยกัปตันชินโด คุณชินโดอยู่ไหน ชินโดมัวลีลา ไอ้เกียเทนมามึงโดนแค่นี้หมอบเลยเหรอ แย่แล้ว อะไรเอ้ยอะไรวะ นี่ไง เออ แย่งบอลมา อือหือมันจ้าซะเหลือเกินมันช่างจ้าซะเหลือเกิน แต่ตาไม่ไหลฝ่าย สันเขื่อน สันเขื่อนเอ้ย บักหำนี่ต้องเจอนี่ ต้องเจอ อือ จงออกมา ผู้บรรเลงดีอัสโตร อึด อ่ะ ฮาร์โมนิกชูด เอ้ย มาเอนโด กระเด็นไปสิเพื่อ ว่าแล้ว อย่างเซ็งต่อเลย มีลูกยิงอีกอีกเพียบ ไออย่าให้มันยิงเสียเวลาเราเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหพลังหายเลย พลังโกรธกูหายครับ โอ้โหอะไรวะ อะไร อืม ไวเบิร์นแคช ของไอหัวชมพูสเมลกะ โอ้ย โอเค เฮือ เทพปีศาจแก๊สอัดเทพปีศาจแก๊สไปเด้เฮือสบายสบายยังไงก็สบายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เทนมานำร่องดีไหม จะรวมแม่งไปดี ไม่เอาไม่รวมไม่รวมร่าง ไม่รวมดีกว่าครับเอ้ยจังหวะลุกลาน เอื้อปรึชกระเด็นไม่ดี นั่นคือคลื่นหัวใจของเทนมะนะครับ เฮ้ย นี่แหละเซตลาเบต้า จงออกมา เทพีแห่งความว่างเปล่าเอเทนา อึด หมุนหมุนแล้วคำสั่งชูดเคศูนย์สอง อาซึนาพาคาโถอะไรของมันไม่รู้ฟังมิวเรื่องมึงก็พูดซะเร็วเลยโห กระเด็นครับอย่างนี้กระเด็นกระเด็น เรียบร้อยครับสามต่อศูนย์ โอเค ต่อไปใช้น้ำแข็งดีกว่าไหม จะไม่ได้ใช้มังกรอะไรมาสเตอร์ดากอนหรือเปล่าหรืออะไรไอตัวเนี้ยโอเคมา ฮาร์ดฮาร์ด ดิบครับ ดิบและเถื่อนเฮ้ยเอ้ยอย่า ดิบและเถื่อน เออ ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหร่างอวตาร มังกรชัยนิ่ง มังกรแห่งแสงนี่หว่า อะไรนี่ดากอนบัสเตอร์ป่ะ มาแล้วดากอนบัสเตอร์มั้งช่างมันไม่รู้เว้ย วีก็กระเด็นไม่ดิกระเด็นเอ้ยโอ้ย เฮ้ยตัวนี้ยิงแรงครับ เออสุดยอดสุดยอดตัวนี้เจ๋งเจ๋ง เจ๋งเลยจำชื่อไม่ได้ครับรู้สึกจะอยู่ซีโร่ใช่ไหม อยู่กับชูเนาะทีมระหว่างความมืดกับแสงมารวมกันนะ เหมือนเดิมรู้สึก ดันดอนปาร์ค ดันดอนปาร์ค ชื่อทุเรศ โหยิงซึนามิบูทจากตำแหน่งนี้เนี่ยนะ เอาเหอะมา มาเหอะขอให้มา ขอให้มาเหอะ อ่าเอนโดมารุ แต่เดิมเรียกอวตารออกมาเออหาเทพปีศาจเกต อืม อย่างที่คาดไว้ครับเราก็รับได้ไว้ตามเคย อะไรฟูบุคิคุณฟูบุคิเนี่ยรู้สึกยังไม่ได้ยิงสักรอบเลยนะ ไม่ค่อยมีบทเลยนะ โอลิมปัสฮาร์โมนี ไง งงกับเสียงเพลงกันไพเราะ โอ้โหกิโดมาจากไหน ฟักอีกอะ นั่นแหละวายเลี้ยงมาสักใกล้เลยอย่างงี้ก็เสร็จกูดิครับ กูก็เปิดได้อย่าคิดว่ามึงเปิดได้คนเดียวดิ เอาละคราวนี้ผมจะทำการรวมพลังอวตาร รวมพลังอวตาร เฮ้ยฟิวชั่นไม่ได้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เว้ยจำไม่ได้ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห อีคูนิซอนเออ ยังไงก็กระเด็นครับอย่างนี้ยังไงก็เด็นแน่นอนไม่น่าจะเหลือนะกระเด็นไปกระเด็นเออ เรียบร้อย อุ้ยสุโค่ย ห้าต่อศูนย์ครับ เรานำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหาตัวยิงก่อนตานัทตานัท เฮ้ยใครดีโอ้โหเทนมาก็พลังหล่อแหลมาก นี่ก็ได้ ยิงไกลครับ ยิงไกลอย่างนี้ จงออกมาร่างอวตารของฉันเออ เฮ้ย วายุระเบิดเพลิง บอกแล้วนะยิงไกลอย่างงี้ผมต้องขออนุญาตชาร์จพลังนะครับมันจะได้ลุ้นๆหน่อยว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า ยังไงกระเด็นไหมเออโอเค ยอมรับเว้ยเอนโด แม่งเก่งจริง อะไรโกนจิชูยะโอ้โหนี่จะทำอะไร นี่มัน โอ้โห legendary นี่หว่า เออ legend นั่นก็คือ อันนี้ครับอะไรนะ ไอปฐมบทแห่งตำนานนั่นเองปรากฏท่านี้เกิดขึ้นครั้งแรกตอนปะทะโอเกอร์ครับ ทุกคนก็ลองไปดูเอานะ เอาล่ะ เฮ้ยโอ้ย fuck you เอาไหมเอาอยู่ไหมโอ้โหเอาไม่อยู่อะไรอ่ะ โอ้โหกำแพงแอตแลนติส อือหือ หือทรงผมมึงนี่ทุเรศมาก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน การแก้แค้นทายโยไปเอาบอลมานี่เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จกู มันจ้าซะเหลือเกิน เนี่ยแหละมันจ้าซะเหลือเกิน เอ๊ะ มันจ้าแบบนี้แหละเจ๋ง เบต้าเออ อะไรอะไรโอ้โหอะไรเบต้าแพ้ เฮ้ย โอ้แพ้ sliding เนี่ยนะ โอ้แม่งน่าสมเพชที่เป่ง อืมอ่ะด้วยเว้ย เฮ้ยมีมีคาเซมารุชิบหาย เอ้ยเอ้ยมันมีคาเซมารุครับ ถ้ามันมีคาเซมารุขวางอย่างนี้ต้องขออนุญาตชาร์จพลังนะครับ เพราะมันต้องใช้ Deep Jungle แน่นอน เอาละโอเค เส้นทางน้ำแข็งไปแล้ว โอ้โหเอ้ยเชี่ยมันไม่ใช้อ่ะ เฮ้ยผมก็คิดว่ามันใช้ Deep Jungle โอ้ต้องไอ้ เข้าไหมไอ้เข้า ช่างมันครับ ยังไงมันก็เป็นสิทธิของผู้ใช้อวตารอยู่แล้วครับว่าจะชาร์จหรือไม่ชาร์จ ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วเนาะ ปิดฉากให้มันสวยหรูไปเลย ยังไงขอปิดฉากด้วยสตาร์นัท โอเค มิกซิทาน ใต้ฝุ่น มิกใต้ฝุ่นครับมิกกับใต้ฝุ่นเป็นซูเปอร์ซานัส ไอ้อะไรวะ มิกทำไมเนี่ยกูมิกเพื่ออะไร โอ้ย โอ้ย ตานากูอะไรเนี่ย แย่เลย ไอ้ทุเรศว่ะตอนสุดท้าย แม่งการจะจบด้วยท่ารวมอะไรพลังสุดยอดของที่สุด แล้วก็ท่าแม่งชื่อซูเปอร์มั้งเนาะ ช่างมันครับ เราไม่ได้ใช้ก็ช่างมันครับ เอาละ สำหรับตอนวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูดิจิมอนนะรำลึกถึงเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ อ่าดิจิมอนทรายดิจิมอนแอดเวนเจอร์ทรายนะครับ ภาคแรกเลยเป็นดิจิมอน ภาคแรกเลยภาคของไทจิพวกอาคุมอนเงี้ยเขาเอามาทำใหม่ครับ แบบ เป็นเรื่องราวต่อจากภาคสองจากซีโร่ทูอย่างเงี้ย ตอนที่พวกไทจิ อยู่ม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมเซียนมากเลยผมต้องไปดูครับ ยังไงก็ต้องดูให้ได้ครับ เอาล่ะสำหรับนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ถ้าไม่อยากพลาดกดไลค์และกด Subscribe แล้วกดติดตาม แล้วก็กดแชร์อะไรประมาณนี้เนาะใน kdsnc Channel เลยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็คอยติดตามเอากันนะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ